สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่ในซีซั่นใหม่นะครับอ่าเป็นซีซั่นของขุนพลทีมอ่า เตียงปันนะครับ ก็ วันนี้ขุนทีมนี้นะครับ ผมก็ได้อ่าจัดไว้แล้วนะ ก็อาจจะยังไม่ดีที่สุดนะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ลอง test หลายๆรอบนะ แต่ทีเนี้ย อ่าเท่าที่ผมอ่าน skill นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นเซตนี้นะ ก็นี่เซตนี้เลยนะครับที่ผม ได้ลองท้ารบไว้แล้ว แต่ทีนี้ปัญหาคือ ตอนนี้มันยังไม่สามารถที่จะสู้ใครได้นะ เพราะว่า ยังขาดอาการอัพนะครับอัพขุนพลส้มนะของทีมนะครับ ให้มันเป็นบวกสองนะครับในตำแหน่งนายกเขตนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีของเฉพาะอาพวกอาวุธเฉพาะเกาะเฉพาะแล้วก็ม้าเฉพาะใส่นะครับ ก็อาจจะทำให้ ยังไม่เต็มประสิทธิภาพในการออก skill นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทีมเนี้ยมันเน้นเล่นแบบไหนนะ ก็คืออันดับแรกเลยนะที่ว่าผมใช้ซุนเซ็กเพราะว่า skill ทีมค่อนข้างที่จะเพิ่มโทสะบ่อยนะครับเพิ่มบ่อยด้วย แล้วก็ใช้เตียวก๊กเนี่ยตำนานเตียวก๊กเพื่อเวลา ขุนพลทีมเราเนี่ยโทสะเพิ่มนะเตียวก๊กก็จะออก skill กำลังใจนะ ก็เรามาดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ย เนี่ย เป็น skill บวกสองนะของเตียวก๊กก็คือเมื่อทหารมิตรเพิ่มโทสะนะครับ จะใช้แต้มกำลังใจสองแต้มนะสุ่มขุนพลสองนายนะครับ เพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองครั้งแล้วก็ชำระล้างสถานะด้านลบนะแล้วก็สร้าง damage กลยุทธ์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อศัตรูสองนายนะครับแบบสุ่มนะครับ แล้วก็บวกสามก็เป็นเมื่อขุนพลฝ่ายศัตรูได้รับ damage skill ทั่วไปจากขุนพลศัตรูเราจะฟื้นกำลังใจสองจุดนะครับ ก็คือ อ่ามีทั้งซุนเซ็กแล้วก็เตียวก๊กนะที่ จะมี ปฏิกิริยานะครับต่อการเพิ่มโทสะของขุนพลทีมนี้นะครับ ส่วนเล่าเซียนเนี่ย เล่าเซียนผมไม่แน่ใจนะว่ามันควรจะใช้ในทัพนี้ไหมนะเท่าที่อ่านมาเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยมันไม่มี combo นะเล่าเซียนนี่จริงๆแล้วอยู่ทัพไหนก็ได้นะ ที่อ่านคร่าวๆแล้วคืออย่างบวกหนึ่งเนี่ยเมื่อได้รับ skill damage ใดๆมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมองข้าม damage นี้นะครับแล้วก็ฟื้นฟูโทสะก็คืออันเนี้ยที่ผมเอามาคือถ้าบวกหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะ ฟื้นโทสะแล้วก็ทำให้ซุนเซ็กแล้วก็เตียวก๊กเนี่ยเขาได้ ออก combo นะครับเกี่ยวกับการฟื้นฟูโทสะนะครับก็เลยเอามาใส่ไว้นะครับ ต่อมานะครับบวกสองก็จะเป็นเมื่อขุนพลใดๆปล่อย skill เลียนแบบทั่วไปนะครับ อ่าก็จะใช้กำลังใจตนเองสองแต้มชำระและกู้คืนกำลังทหารตนเองนะครับแล้วก็ทำให้ตนเองเลียนแบบ skill ทั่วไปทั่วไปก็คือ skill ข้างบนนะครับนี่สร้าง damage กลยุทธ์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบต่อศัตรูสุ่มสองนายแล้วก็ให้พวกเขาได้รับสถานะแตกคอแตกคอก็เป็นสถานะที่จะทำให้ขุนพลฝั่งตรงข้ามเนี่ย ทรยศนะครับ ส่วนบวกสามก็เมื่อขุนพลฝ่ายตนหลบหลีกนะครับ ตนเองก็จะฟื้นกำลังใจนะ เมื่อหลบหลีกก็คือก็เลยต้องเอามาอยู่ตีคู่กับซุนเซ็ก เพราะว่าในซุนเซ็กเนี่ยเขาปรับมาเนี่ย ตรงนี้มันไม่ใช่รู้ทันแล้วนะครับเปิดสามดาวเนี่ยจะเป็นหลบหลีกบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลย เอามาตีคู่กับเล่าเซียนนะ เวลาซุนเซ็กเขาหลบหลีกสำเร็จเนี่ยเล่าเซียนก็กำลังใจเพิ่มนะ พอมีกำลังใจก็สามารถที่จะออกอ่า skill กำลังใจได้นะครับ แล้วที่เอาเล่าเซียนมาอยู่ในทัพนี้ก็คือจูล่งนะครับ จูล่งทีมเนี่ยก็มีพรสวรรค์ที่หลบหลีกเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ นี่ก็เลยเอามาใส่นะครับ ส่วนเตียวก๊กก็ไม่มีนะ เตียวก๊กก็เป็นเอาเป็นตัวช่วยสร้าง damage นะครับ เวลา เพื่อนทหารมิตรเพิ่มกำลังใจนะครับ เตียวก๊กก็จะออก skill แล้วก็ combo ที่ผมคิดไว้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill ทีมทีมนี้ผมว่าไม่ค่อยจะ ผมส่วนตัวไม่ค่อยจะหวือหวาเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่ามัน ไม่ มันไม่ใช่สายโจมตีแบบที่ผมชอบนะ แบบลุยเลยแบบ damage หนักๆ แต่จะเป็นการทำให้ อ่า buff ศัตรูนะครับ buff ฝั่งตรงข้ามก็คือ อ่า กำอ่า damage กายลดลงประมาณนี้ผมอ่านก่อน ผมก็ลืมนะครับ อ่าเรามาดู skill combo นะครับ นี่ ขุนพลทีมศึกเตียงปันนะครับอ่าออกหกนายพร้อมกัน skill ที่ใช้งานก็เมื่อได้รับโจมตีทั่วไปจากขุนพลนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตนเอง และทหารมิตรสุ่มหนึ่งนายเพิ่ม ลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำให้ได้รับ damage เบาลงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องสองครั้ง แล้วก็ฟื้นฟูจุดโทสะนะครับ หนึ่งจุด reset ด้านบวกทั้งหมดของศัตรูสุ่มนะครับ แล้วก็ อ่าไม trigger แล้วก็ลดโทสะเขาด้วยนะ ลดโทสะด้วย แล้วก็ทำให้เขาท้อแท้นะครับ ท้อแท้ใจ ท้อแท้ก็คือ อ่าไม่สามารถที่จะรับ buff บวกได้นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ โดยรวมแล้วคือทีมเนี่ยมันเพิ่มโทสะเหมือนที่ผมบอกตอนแรกนะครับ เป็น เน้นเพิ่มจุดโทสะ พอเพิ่มบ่อยๆเนี่ยผมก็เลยต้องใช้ซุนเซ็กใช้เตียวก๊กนะครับอ่ามา combo เกี่ยวกับโทสะ ส่วนเล่าเซียนเนี่ยใช้มาเอามา combo เกี่ยวกับการหลบหลีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนขุนพลที่ผมใช้ก็จะเป็นส้ม สามตัวเลยนะครับ ตำนานสามนะครับ แล้วก็ม่วงสามส่วนม่วงอ่ะตอนนี้ผมยัง อ่าผมยังเลือกไม่เสร็จนะว่าจะใช้ตัวไหนเป็นทัพสุดท้าย แต่อันนี้ผมก็เอามารีวิวก่อนนะครับ เดี๋ยวคือเอามาอธิบายให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนว่าการทำงานของทัพนี้นะครับ เป็น ไปในแนวทางไหนนะ ก็คือจะเน้นจุดโทสะด้วยแล้วก็หลบหลีกนะครับ ระหว่าง combo กับ ตำนานแล้วก็ combo ของขุนทีมนะครับ ตอนนี้ผมคิดไว้แล้วว่าจริงๆแล้วขุนพลก็ตอนนี้มันเหลือม่วงอยู่สองตัวนะ ผมยังไม่รู้ว่า ไอ้สามตัวนี้ผมจะเอาตัวไหนมาใช้นะ แต่ที่แน่ๆคือผมจะไม่ใช้ อืม จริงๆมัน เอ้ย มันหายไปตัวหนึ่งนะ ใช่ไหม แต่มีตัวหนึ่งที่ผมไม่ใช้แน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน นี่กันหยงนะครับ ที่ รู้สึกว่ามันไม่ค่อย เท่าที่อ่านมาไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกใจนะ ก็คือสร้าง damage กลยุทธ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ ฝ่ายศัตรูแถวหน้านะครับ ทำให้เขาไม่สามารถฟื้นฟูกำลังทหารได้ ดำเนินการต่อเนื่องสองครั้ง แล้วก็สร้าง damage กายต่อตนเอง ฝ่ายตนเองนะครับ แถวตั้งทำให้เขาดำเนินการเพิ่มหนึ่งครั้ง จริงๆแล้ว มันก็ดีนะ ทำให้เพื่อนออก skill นะครับ ในแถวตั้งแต่ทีนี้ เราเน้นจุดโทสะแล้ว ซึ่งเตียวก๊กเราก็ออกบ่อยอยู่แล้วนะ เพราะถ้าพื้นถ้าทหารมิตรเนี่ยเพิ่มโทสะเตียวก๊กก็ถ้ามีกำลังใจก็จะออก skill นะ ก็เลย ไม่ใช้นะ แล้วก็อีกอย่างมันแค่แถวตั้งด้วยก็คือได้แค่ตัวเดียว ผมลังเลกับอีกตัวหนึ่งนะ ตัวไหนนะผมจำไม่ได้ละ เนี่ย อ่า ไหนวะ อันนี้ฝ่ายตอนแถวนอนดำเนินการเพิ่มนะครับเนี่ย อันนี้คือแถวนอนเนี่ย อย่างน้อยแถวนอนมันก็ มีสามตัวนะ แถวนอน เนี่ย สร้าง damage กาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูซุ่มสองนาย ทำให้เขาดำเนินการน้ำค้างแข็งนะครับ แล้วก็ ทำให้ฝ่ายตนนะครับ ฝ่ายตนแถวนอนดำเนินการเพิ่มหนึ่งครั้ง แล้วก็ ดำเนินการลังเลหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือ โอเคนะ สำหรับผมคิดว่าน่าจะใช้แฮหัวเจียนะ แต่ทีนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาตัวไหนออกนะครับ แต่ผมคิดว่าอาเตาเนี่ย ไม่รู้จะเอาจะเอาเด็กไปออกรบดีหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ แต่ ดูๆแล้วก็มันจะทำให้ทีมทีมนี้มันยืนได้นานนะ สร้าง damage กาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อฝ่ายตนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ได้รับโล่ป้องกันโจมตีกลยุทธ์ด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็โดนคือโดนเบามากนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อเนื่องสองครั้ง อันนี้กำลังคิดอยู่นะครับ แล้วก็ อ่าแหหัวอินนะ อันนี้ก็กู้คืนกำลังทหาร อันนี้อาจน่าจะเอาออกนะครับ อันนี้ชำระนะ ก็คงจะต้องอาจจะเอาตัวนี้ออกแล้วก็มาใส่แฮหัวเจียแทนนะครับ ส่วนเตียวครับก็ไม่มีอะไรนะ เตียวครับก็สร้าง damage กายต่อศัตรูทั้งหมดขับไล่ด้านบวกนะครับ สถานะ แล้วก็ทำให้เขาแต่ละคนมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลังเล อันนี้ผมว่า ไม่ใช้ดีกว่า ก็เดี๋ยว มาลอง test ในเซตนี้ดูนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน นะครับ ก็เนี่ยผมก็ คือที่ผมเอามา ชนกันเองเพราะว่า มันยังสู้ทัพอื่นไม่ได้แล้วอีกอย่างมันเป็นระดับ เทศมนตรีด้วยตอนนี้มันก็ บางทัพผมมันมีเทพไงแล้วของมันค่อนข้างแน่นแล้วแบบ ตำนานบางตัวผมอัพอ่า อัพธาตุไว้นะมันก็เลยแบบแรง ทีมนี้ผมเวลาไปเจอมันก็ตายมันก็ไม่ทันได้ดู skill นะก็เลยต้องใช้ สองทัพเนี่ยเหมือนกันเลยแล้วเพื่อที่จะเอามารีวิวนะครับการใช้งานการออก skill นะว่าเป็นในลักษณะไหนตามที่ผมได้คิดไว้ไหมเวลา โทสะเพิ่มเตียวก๊กออกไหมตุนเต็ก จุดโทสะเพิ่มมากแค่ไหนนะครับเพราะว่าเวลาซุนเต็กใช้ skill กำลังใจต้องใช้จนโทสะเหลือศูนย์นะครับพวกเอ้ยกำลังใจเหลือศูนย์นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันปึ๊บ เห็นไหมครับว่าเตียวก๊กเขาก็ ตอนแรกผมก็กะว่าจะเอาเตียวก๊กไปอยู่ในม้าเดี่ยวนะแต่ทีนี้ม้าเดี่ยวเซตนี้มันดีแล้วนะครับ เตียวก๊กค่อนข้างออกไวมากนะครับ นี่ซุนเซ็กก็เก็บงานต่อนะครับก็ จบไวนะสำหรับ combo นะครับ อ่า เนี่ย ทุบได้เรื่อยๆนะ ก็สรุปก็คือผมยุบทีมอบออกนะครับมาทำทีมนี้นะครับก็ประมาณนี้นะผมว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมจะท้าให้ดูว่ามันสู้ทัพอื่นไม่ได้จริงๆนะ อืม มีแต่ทัพโหดๆแล้ว เนี่ยอย่างทัพนี้มันมีเทพเดี๋ยวเอาเทพออกก่อนนะ ไปใส่เทพอื่น ที่มันใช้ไม่ได้ โอเคนะครับนี่ แต่ถ้าว่า ซุนเซ็กยืนนานยืนได้นานนะผมว่ามีสิทธิ์ทุบหมดตี้นะ ซุนเซ็กตายก่อนนะ ผมว่า อีกอย่างผมว่าผมต้องรอนะครับรอเล่าเซียนบวกสามด้วยนะตอนนี้เล่าเซียนผมยังไม่ได้บวกหนึ่งเลยนะ ก็อาจจะยืนงงๆยังใช้งานไม่ได้นะ แต่ว่าเตียวก๊กนี่คือแน่นอนนะครับก็คือโทสะเพิ่มก็ออกเลยนะครับตอนนี้เราก็มาเน้นทำเตียวก๊กอัดของให้แน่นนะ ก็มีสิทธิ์แล้ว นะครับนี่ อ่า นี่อัดเต้านะครับนี่ โล่ป้องกัน damage กลยุทธ์นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่โดนกายนะเรียบร้อย ก็ถือว่ายังสร้าง damage ได้อยู่นะขนาดของไม่มีนะครับได้มา สองหมื่น ก็ โอเคนะครับสำหรับทีมนี้นะเดี๋ยว คลิปหน้าก็คงจะเป็นของประสุนะ อ่าจกหยงอันนี้คือ ผมว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็ทัพหลบนี่ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปในแนวทางไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นทัพของผู้เล่นใหม่นะครับในตำแหน่งนายกนะครับ แล้วก็กับทีมเตียงปันนะ ก็คลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ